ไอ้ที่คุณจะทำหนังอย่างที่อย่างที่คุณคิด อย่างที่คุณอยากทำแล้วจะมีคนให้คุณทำอะไรเงี้ย มันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าว่า ความไว้วางใจ ความเชื่อ ในคนคนนี้ คุณก็ถึงจะได้ทำอย่างนี้ ถูกป่ะ ทีนี้ไอ้ความเชื่อนั้นมันมาจากไหน มันมาจากการที่ว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามอ่ะคุณจะทำด้วยความคิดแบบนี้วิธีแบบนี้ทำแล้วดีที่สุดแบบนี้คือ มันถึงจะเกิดเป็นความเชื่อ แล้วคุณก็จะได้ทำไงคุณก็จะได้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 เป็นอย่างนั้นไง คุณปฏิเสธไม่ได้ว่า ว่า วันเดือนปีที่ผ่านๆเนี่ย คุณปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณต้องค่อยๆทำให้คนแม่ง มั่นใจในคุณเชื่อในคุณน่ะคุณปฏิเสธตรงนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนั้นคุณคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่ๆและวิธีเดียวที่จะที่จะได้ตรงนั้นมามันก็คือการ มันคือ character ของคุณ ที่จะบอกเลยว่า ถ้าเอาเงินจำนวนเนี้ย ไปวางให้มันทำสิ่งเนี้ย มันทำมันทำดีแน่ๆมันไม่โกงแน่ๆมันไม่คดแน่ๆมันไม่พิ้วแน่ๆมัน มันชัดเจนแน่ๆอย่างเงี้ยคือ คือคุณก็ต้องทำตรงนั้นให้ได้มาไง ซึ่งตรงนั้นมันก็คือ ทุกอย่างที่คุณทำไม่ใช่เฉพาะเรื่องหนังอะ
ตอนเนี้ยพวกเราอ่ะกินมาม่ากันเยอะไปหน่อยวะแล้วติดสันดานจากมาม่า คือปรารถนาอะไรที่มันสุกได้แค่สามนาที เราลืมหุงข้าวกินเองแล้วอะ ลืมเดินออกไป ลืมปลูกอะไรกินกันเองแล้วอะ อ่ะให้ความสำเร็จมันได้มาด้วย ได้มาอย่างง่ายๆอย่างมาม่าที่พวกคุณถนัดกันอะ มันมีต้นไม้ไว้คือเราเร่งให้มันออกดอกได้นะ
อืม
เดี๋ยวนี้มันมีปุ๋ยลงปุ๊บก็เร่งสีเร่งดอกมันก็ออกดอกมาเลย มะลิมะเลอะที่เราไปซื้อมาเป็นมะลิพันธุ์อย่างนี้ทั้งนั้นน่ะ
อืม
แต่ว่าพอปลูก ตาย อยู่ได้พักหนึ่งตายแล้วดอกไม่ออกเลย อ่ามันอยู่ไม่ได้ด้วยตัวมันเอง ฉะนั้นอายุมันจะสั้น
แต่ว่าคนรุ่นผมอ่ะ มันเติบโตมาจากการที่ไม่ไม่ค่อยมีทางเลือกอะฮะ ทางเลือกมันน้อยอะได้ทำงาน มีงานทำนี่มันก็ ก็บุญแล้วอะแต่เสร็จแล้วพอมายุคนี้ พอทางเลือกมันเยอะแล้วเนี่ยคุณจะบอกว่าทางเลือกมันเยอะเกินไป ทางเลือกน่าจะน้อยหน่อยมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วถูกไหมเพราะว่าทางเลือกมันสึกเยอะไปแล้วไง งั้นวิธีเดียวที่คุณจะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้คือว่าคุณก็ต้องทำทางเลือกให้มันเหลือน้อยด้วยตัวเองไง มีอะไรมาวางทำ หยุดคิดได้แล้วว่าจะทำอะไร แบบจะทำยังไงดีกว่า มันลำบากตรงที่อะไรรู้ไหมแต้มตรงที่ว่าไอ้ไอ้ทางเลือกต่างๆเหล่านี้มันผนวกความคิดเก๋เข้าไปด้วยฮะ คล้ายๆกับไอ้นี่มันเก๋กว่าไอ้ช้อยนี้มันมีสิทธิ์จะเก๋กว่าช้อยนี้ด้วยไงถ้าเกิดคุณลุ่งไปทางนี้คุณมีสิทธิ์จะเก๋กว่ามันมีเรื่องพวกนี้เต็มไปหมด เลือกแม่งไปเลยทางหนึ่ง เลือกไปเลยฮะ แล้วพอเลือกแล้วเนี่ย ห้ามหันหลังกลับเลยนะฮะ จนวันตายอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า เอาแค่เนี้ย แค่เนี้ยมันก็จะทำให้ตัวเลือกน้อยลงฮะแต้ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าคุณบอกว่า ผมจะทำไอ้นี่ไปจนวันตายโหไม่ใช่แน่ๆฮะไม่เอา นี่ก็ปลอมละ ทางเลือกนี้ก็ไม่จริงละ คนบางคนก็เลือกเอาสิ่งที่สนุกที่สุด ถูกไหม คนบางคน ก็เลือกเอาสิ่งที่มั่นคงที่สุด รับราชการทำงานแบงก์กับตั้งวงดนตรีคนที่ต้องการความมั่นคงในชีวิตที่เขามีความคิดอย่างนั้นเขาก็จะเลือก สิ่งที่มันดูมั่นคงคนที่คิดน้อยหน่อยมีความสนุกหน่อยเป็นคนอีกแบบเขาก็จะเลือกวงดนตรีแต่ว่าไม่ว่าคุณจะเลือกเป็นไงมันมันไม่ผิดทั้ง ทั้งสองอย่างไงฮะ มันมันจะเริ่มผิดตรงที่คุณเริ่มเหยาะแหยะกับสิ่งที่คุณเลือกอะฮะมันผิดตรงนั้นมากกว่าแต่ในขณะที่ทู่คุณเลือกไปเลย ดุยดุยเลือกไปเลยเลือกเสร็จปั๊บโฟกัสไปเลยตั้งใจทำสนุกเอาหนุกกับมันเลยเนี่ยนะ สักแป๊บเดียวนะคุณจะรักมันเลยนะแล้วมันก็จะเป็นแรงแรงบันดาลใจก็จะเกิดแล้วคุณก็จะเกิดไอเดียเต็มไปหมดคือ แต่วิธีนี้ไม่ไม่เคยพลาดฮะบอกให้เลยฮะ อาจจะไม่รวดเร็วสำเร็จรูปเติมน้ำร้อนชงกินสำเร็จได้ลงปกหนังสืออาจจะไม่ใช่ฮะ แต่ว่าวิธีนี้นี่คือ มีกินตลอดชีวิตแน่นอนไม่อดตายแน่นอนหาเลี้ยงชีพได้แน่นอน แล้วก็มีความภูมิใจแน่นอน แล้วก็มีศักดิ์ศรีแน่นอนคือเราว่าไอ้นี่ดีกว่าลงปกหนังสือ
เห็นไหมทุกวันเนี้ยชีวิตมาม่าคือมันมันเร่งสุกอะ ของทุกอย่างมันจะมีการสุกตามลำดับมันอะ ผมว่าทุกอย่างแม่งมีเวลาของมันมันมีเวลาบ่มของมันอะต้องผ่านช่วงบ่มนี้ไป ถึงจะได้ของที่สุกมา ตามเวลา แล้วพอสุกตามเวลารสชาติแม่งดี ปลูกต้นไม้โตตามเวลาบำรุงนู่นบำรุงดีแข็งแรงรากแข็งแรง ต้องรอวุฒิภาวะมันด้วยคนเนี่ย คนที่จะจะประสบความสำเร็จหรือว่าทำอะไรที่มันเปล่งประกายออกมาได้สุกออกมาได้เนี่ยมันจะรอวุฒิภาวะ ทางความคิดทางอารมณ์ทางอะไรของมันน่ะ มันมีนะมันต้อง ของอย่างนี้ไปเร่งไม่ได้ และไอ้วุฒิภาวะนี่ถามว่าได้มายังไงวะแก่อย่างเดียวเหรอไม่จริงบางคนแก่สี่สิบแล้ววุฒิภาวะทางความคิดก็ยังไม่มีเราก็เห็นพวกแก่ๆโง่ๆเยอะแยะ ไอ้วุฒิภาวะอันนี้มันซื้อไม่ได้แต่ว่าถามว่าได้มายังไงแม่งต้องทำผิดพลาดมา ต้องผ่านตัวผิดพลาด ล้มเหลวลุกขึ้นใหม่ทำอีกทำซ้ำ ปรับปรุงแก้ไข ทำอีกทำอีกทำอีกไง
ผมยังเป็นอยู่เลย <laughs> เออ ไม่แปลกเลย มันไม่ได้แน่ใจขนาดนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกว่าแบบ เฮ้ย มันจะเป็นนักร้องเหรอ กูคือนักร้องไม่ใช่เลย มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตแบบ ถ้าไม่ได้ร้องเพลงอีกแล้ว ชีวิตจะต้องแบบ ทุกข์ระทมอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ไม่แน่นอนอ่ะ คนเรามันต้องผ่านการเรียนรู้ แล้วบางครั้งมันไม่ใช่มีใครมาบอกได้ว่า เฮ้ย อันนี้อย่าทำ อันนี้อย่าทำ มันต้องรู้เอง
มึงทำแล้วมึงสบายใจป่ะ
อ้าว อันนี้ไม่ใช่กูนี่หว่า
มันมันเป็นเรื่องง่ายๆอ่ะเป็นปรัชญาง่ายๆที่ใช้ได้ ได้นะไม่ว่าเรื่องงานกับเรื่องชีวิตคู่นะคือ มึงอยู่ด้วยแล้วมึงสบายใจหรือเปล่า
ตื่นเช้าวันนี้มึงอยากเจอใครวะ หรืออยากจะไปไหนอ่ะ ตื่นแต่เช้ารถก็ติด ลำบากมากขึ้นรถเมล์แท็กซี่หรืออะไรก็ตามกี่ต่อเพื่อไปเจออะไรอ่ะ มันใช่เปล่า ใช่สิ่งนั้นหรือเปล่าที่ ที่ตรากตรำมา มันนั่งอยู่ในออฟฟิศแห่งนี้ หรือว่า มาอยู่บนพื้นที่นี้ อยู่บนพื้นที่นี้ อันนี้ก็คือเครื่องวัดในใจตัวเองอะ
ของบางอย่างเนี่ยตัวสัญชาตญาณในตัวมันบอกเลยแต่ถ้ามึงทำที่มึงไม่ชอบเนี่ยตอนเช้าอ่ะมึงถามตัวเองมึงก็ไม่อยากตื่นไปทำละ ตื่นตอนเช้ามามึงก็ไม่อยากไปทำละ งานที่เราชอบมันจะเหมือนคนที่เรารักอ่ะอยากไปเห็นหน้าเขา อยากโทรหา อยากอยู่ใกล้ๆ
เพราะพ่อแม่ผมนี่คือ พอวันที่ผมเรียนจบปั๊บเขาหยุดส่งเงินเลยนะหยุดเลย เลิกแล้วจบไม่ส่งแล้ว แล้วเงินผมไม่ก็เหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลง เฮียกูต้องหางานทำนะสัตว์ หางานทำได้งานทำดีใจชิบหายทำชิบหาย คือแม่งแค่นั้นเลยคือ เฮ้ยผมแม่งมีหน้าที่ซื้อกาแฟกับทิ้งขยะ ตอนผมจบอะ ผมจบปั๊บผมซื้อก่อนอัดรูปเลยผมซื้อกาแฟอย่างเดียว ซื้อกาแฟให้คนในออฟฟิศเจ็ดแปดคนอย่างเงี้ย แต่ผมก็จะคือทุกคนก็จะชอบวิธีซื้อกาแฟผมหมดนะเพราะผมจะรู้หมดใครชอบกินยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยคือผม ผมจัดการได้หมดเลย แล้วผมก็รู้ว่าถ้ากูไปซื้อไอ้ร้านเดิมนั้นนะไอ้เหี้ยก่อนกูจะเดินกลับมาไอ้สัตว์แม่งกูเห็นแม่งบ่นทุกคนเลยไอ้เหี้ยกาแฟแม่งอุ่นแม่งไม่ร้อน ผมก็ย้ายร้าน คือซื้อกาแฟแม่งก็สำคัญ <laughs> คุณห้ามบอกว่าซื้อกาแฟแม่ง ไม่สำคัญไม่เอากูไม่อยากทำอย่างนี้กูอยากทำหนังอ่ะ เพราะคุณก็จะเห็นหน้าคนที่มันแดกกาแฟอุ่นๆเข้าไปว่าแม่ง ไม่ work อ่ะ ผมก็ย้ายร้านผมก็เอ้ยเหี้ยมันมีอีกร้านเลยสัตว์ผมก็เปลี่ยนร้าน แต่ผมก็จำได้หมดว่าใครไม่กินกาแฟยังไงในที่สุดทุกคนแม่งได้กาแฟผมซื้อมาโอ้โหเหี้ยร้อน จากนี้มันก็ไม่ใช้คนอื่นซื้อกาแฟแล้วก็ใช้ผม
ทิ้งขยะพี่
ไม่มีอะไรทิ้งขยะทิ้งขยะ <laughs> ผมไม่ค่อยเลือก ว่าผมจะทำอะไรอ่ะ มันคืออะไรมันมาตรงหน้าผม ให้ผมทำ ผมก็ทำนะเพียงแต่ว่า ผมพยายามจะหา ความสนุกจากมัน
ควรอยู่ห่างจากสิ่งที่มึงไม่รู้ ถ้าอยากทำก็จงทำมันเท่าที่รู้ สมมติเขียนหนังสือเนี่ย ก็เล่าเรื่องที่ตัวเองรู้ถ้าอวกาศดาวอังคารยังไม่เคยไปหรือแบบจะเขียนเรื่อง มัลดีฟแต่ตัวเอง ยังไม่เคยไป ก็เอาใกล้ๆแถวย่านบางกะปิเท่าที่รู้ก่อนอ่าอะไรเงี้ยหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่ไม่รู้เล่าก็เล่าสิ่งที่เรารู้เหมือนตัวเองเคยกินอาหารอีสานอยู่ ชอบอาหารอีสานรู้
เราอยู่ดีไปแดกพิซซ่า
กะเรารู้จิ้มนี้จิ้มนั้น สุดท้ายต้องตบด้วยข้าวเหนียวแล้วจุ่มไปในน้ำส้มตำดอกนี้คืออร่อยแน่ๆ
มีอะไรมากองตรงหน้านะทำเหอะ แล้ว แล้วแบบทำแบบทำให้เจ๋งอะทำให้ดีสุด
อีกข้อหนึ่งแถมให้นะ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะมันเป็นสิ่งที่เราควรจะได้รับ
ผมว่าทุกคนมาทำได้แต่อย่าคาดหวังเลยว่าจะต้องทำแล้วให้ไปถึงจุดไหนอะ อยากจะทำก็ทำเถอะ
การจะทำอะไรขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งอ่ะมันต้องเต็มไปด้วยความกล้าหาญทั้งนั้นอ่ะ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว จงล้มเหลวเถอะ ทำมาแม่งล้มเหลว เพราะถ้าเริ่มกลัวนะ ความกลัวทำให้ความสามารถลดลง
ทำไปเถอะ
แม่งล้มเหลวว่าเอาวะไอ้เหี้ยเสียอะไรวะเนี่ยไม่มีอะไรเสียนี่หว่า เนี่ยมันต้องมีรูปแบบ
โดยเฉพาะถ้า เพิ่งจบเนี่ย ผมว่าลองอะไรได้ลองลุยอะไรได้ลุยมันเป็น เอ่อผมว่าทุกอย่างเนี่ย มัน มันมี มันมีประโยชน์หมด ต่อให้ลองแล้วชิบหายก็ยังมีประโยชน์
ถูกต้อง ผมอยู่กับความเป็นจริง ผมโตมากับสังคมแบบนี้ ผมเรียนสิ่งนี้ แล้ววันนี้ผมอยู่แบบนี้ พูดง่ายๆคือผมอยู่กับปัจจุบัน และผมเข้าใจชีวิตผมว่าผมเป็นอะไร ผมมีความศรัทธาสูงมาก ความศรัทธาเป็นเรื่องสำคัญ มันทำให้ผมเดินทางมาได้ถึงทุกวันนี้ ถ้าไม่มีศรัทธาผมไปนานแล้ว ตั้งแต่วันที่ผมถูกถ่ายเอกสารซีล็อกแจกทั้งมหาวิทยาลัยว่าผมบ้าแล้ว ผมไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว
คือไปได้ยิน คือเราไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวไงกินก๋วยเตี๋ยวราเมงอ่ะ แล้วแบบพวก พนักงานในญี่ปุ่นน่ะพนักงานญี่ปุ่นกับพนักงานไทยมันก็ล้อกันแบบขำอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเออเราก็เลยคุยกับเขาบอกเออ ว่าวันนี้คึกจังเลยนะ เขาก็บอกว่า ทำงานไม่สนุกมันก็เหนื่อยอะพี่ เราก็อืม แล้วก็เอามาใช้เนี่ยทำงานไม่สนุกมันก็เหนื่อย ทำให้มันสนุก
มีคนนักฟุตบอลคนหนึ่งนักฟุตบอลทีมชาติเคยเล่นด้วยกันเป็นคนยิงลูกฟรีคิกได้ดีแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะ ถามว่าเฮ้ย ทำยังไงวะ บอกพี่โน้ตผมไม่รู้พูดยังไงนะแต่ว่าผมมาฝึกบ่อยอยู่แล้วเรื่องนี้แต่ทุกครั้งที่ผมยิงนะพี่โน้ต ผมนึกอีกอย่างนึงพี่โน้ตต้องทำความรู้สึกนี้ให้ได้นะ สัตว์เดี๋ยวแม่งเจอกู เนี่ยผมนึกงี้ทุกทีเลยคือพี่ต้องเดินบอลอยู่นะแล้วพี่ต้องก้าวเข้าไปแบบว่าคือพี่ห้ามคิดแล้วประตูมันจะเดาทางพี่ได้หรือว่ามันจะเหินทางนี้มันจับทางพี่มันศึกษาพี่มา พี่ลืมไปเลยพี่คิดอย่างนึงสัตว์เดี๋ยวแม่งเจอกู แล้วพี่ก็ยิงเข้าไปเลย เฮ้ยผมรู้สึกแม่งอันเนี้ย มันโดนผมว่ะ มันโดนเลยนะ
และการที่ การที่คุณจะรู้ได้ว่าคุณมีลายแบบไหนเนี่ยคุณเป็นยีราฟหรือเป็นเสือโคร่งหรือเป็นอะไรเงี้ย มันมันมันเกิดขึ้นไม่ได้จากการที่ว่านั่งคิด อยู่ได้ว่ากูมีลายแบบไหนมันมันเกิดขึ้นไม่ได้การที่จะรู้ว่าเรามีลายแบบไหนคือ ต้องไปทำนั่นทำนี่แล้วมันลายมันก็จะโผล่มาเองเนี่ย ไอ้การที่คุณจะถ่ายภาพสัตว์หรือคุณจะเป็นคนทำหนังหรือคุณจะเป็นคนเขียนหนังสือ มันเป็นแค่เรื่องของสื่อที่คุณบังเอิญไปตกตรงนั้นเลือกที่จะทำอย่างนั้น แต่ว่า ถ้าคุณมีลายแบบนี้ คุณจะทำอะไรเนี่ย มันก็มีลายอย่างนี้อยู่วันยังค่ำอ่ะ และไอ้นั่นมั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 นค้นเจอได้จากการที่คุณก็ต้องทำ ทุกอย่างแบบซื่อตรงอ่ะ ก็ผิดก็ผิด ผมว่าดีด้วยที่รู้ว่ามันผิด แต่ว่าคุณก็ต้องยอมรับมันว่ามันผิดไง ใช่ และคุณก็รู้อ่ะก็ก็อีกบทเรียนหนึ่งแล้วว่าคราวหน้าก็ <laughs> อย่าอย่าเชื่อมาก ระวังหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ ฮะ คือทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ย อีกอีกสามปีมันอาจจะไม่จริงเลยก็ได้อะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแน่ๆคือว่าพอเราไปพบมันไม่จริงเราก็จะบอกไม่ไม่จริงว่ะที่พูดไป คืออันนั้นไม่เปลี่ยนแน่ๆไง